เรื่องในวาระขึ้นปีใหม่พุทธศักราช2,566ข้าพเจ้าขอส่งความระลึกถึงและความปรารถนาดีมาอํานวยพรแก่ทุกๆท,ท่านให้มีความสุขกายสุขใจมีสติปัญญาแจ่มใสและเข้มแข็งตลอดจนสุขภาพที่แข็งแรง ประสบแต่ความสุขความเจริญโดยทั่วกันคนไทยเรานั้นมีน้ำใจไมตรีต่อกันใฝ่ใจช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกันเสมอมาไม่ว่าจะมีเรื่องราวเหตุการณ์ใดๆเกิดขึ้นเราคนไทยก็ต่างพร้อมจะร่วมมือร่วมใจกัน บรรเป่าบรรเทาความทุกข์ยากเดือดร้อนของกันและกันช่วยเหลือเกื้อกูลให้กำลังใจปลอบโยนซึ่งกันและกันเพื่อให้ความทุกข์ยากนั้นผ่อนคลายและบรรเทาลงการที่เราทั้งหลายสามารถร่วมมือร่วมใจรับมือกับสถานการณ์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นสถานการณ์ของโรคระบาดหรือเหตุการณ์ภัยพิบัติใดๆที่เกิดขึ้นเราคนไทยก็สามารถร่วมมือแก้ไขและป้องกันจนสถานการณ์ต่างๆเหล่านั้นผ่านพ้นและคลี่คลายไปได้ด้วยดีนั่นเป็นเพราะพื้นฐานจิตใจ ที่ดีงามของคนไทยซึ่งมีความเมตตาเห็นอกเห็นใจซึ่งกันและกันนํำใจไมตรีอันทรงคุณค่าที่เราทุกคนมีให้แก่กันนี้เปรียบเสมือนพลังอันยิ่งใหญ่ที่ผนึกเข้าด้วยกันเป็นกำลังสำคัญให้บ้านเมืองของเรานั้นมั่นคงดมรงอยู่ และพัฒนาก้าวหน้าย,ยิ่งยิ่งขึ้นไปได้อย่างยั่งยืนถาวรตลอดไปขออำนาจแห่งคุณพระศรีรัตนกรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านเคารพนับถือพร้อมด้วยพระบารมีแห่งพระบาทสมเด็จพระบรมชนก,กาธิเบศมหาภูมิพลอดุยเดชมหาราชบรมบนารบพิษ จงคุ้มครองรักษาทุกท่านให้ปราศจากทุกข์ปราศจากภัยและมีความสุขความสำเร็จในสิ่งอันพึงปรารถนาตลอดศกหน้านี้และตลอดไป พระบาทสมเด็จพระปรมินทรรามาธิบดีศรีสินทราหาว a w a c h ลงกรณพระวชิระเกล้าเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าสุธิดาพระชรสุธาพิมลลักษณ์พระบรมราชินีพระราชทานบัตรพระราชทานพรปีใหม่ประจำปีพุทธศักราช2566แก่ปวงชนชาวไทยด้านหน้าของบัตรพระราชทานพรปีใหม่มีตราประจำพระราชวงศ์จักรีอยู่กึ่งกลาง ด้านล่างเป็นตราพระปรมาพิไทยวปรและตราพระนามาพิไทยสอเมื่อเปิดบัตรพระราชทานพรด้านขวามีพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ทรงฉายคู่กับสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีใต้พระบรมฉายาลักษณ์พิมพพระปรมาพิไทยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและพระนามาพิไทยสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ส่วนด้านซ้ายของบัตรพระราชทานพรมีข้อความว่าพระราชทานพรปีใหม่พศ2 0ันพร้อมทั้งส่งลงพระปรมาพิไทยและพระนามาพิไทย